ผื่นที่บริเวณฝ่ามือฝ่าเท้าเป็นผื่นที่พบบ่อยในห้องตรวจโรคผิวหนัง สาเหตุนั้นหลากหลายมากๆ ในวันนี้หมอจะมาเล่าถึงผื่นที่เป็นลักษณะหลุมๆที่บริเวณฝ่าเท้าเป็นหลักเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงนิศา พฤฒิกุลนะคะ ในวันนี้หมอจะมาเล่าถึงภาวะเกิดการติดเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งทางผิวหนัง แล้วเกิดเป็นหลุมๆ โดยเฉพาะบริเวณฝ่าเท้าบริเวณที่มีการกดทับ จะมาเล่าถึงภาวะ Pitted Keratolysis ค่ะภาวะ Pitted Keratolysis นั้นอาการทางผิวหนังมักจะมีลักษณะเป็นหลุมๆเล็กๆตั้งแต่ขนาด หนึ่ง มิลไปจนถึง เจ็ด มิลลิเมตรนะคะ อยู่ในบริเวณชั้นหนังกำพร้า พบบ่อยในบริเวณฝ่าเท้าในจุดที่เป็นบริเวณที่ลงน้ำหนักค่ะ แล้วก็มักจะสัมพันธ์กับคนที่มีปัญหาเรื่องของเหงื่อออกเยอะในบริเวณนี้หรือมีการอับชื้นร่วมด้วยได้ ในบางรายของคนไข้มีกลิ่นผิดปกติที่มีลักษณะกลิ่นเหม็นร่วมด้วยได้ค่ะ สำหรับสาเหตุของภาวะนี้ค่ะ เป็นจากการติดเชื้อแบคทีเรียบางชนิดเช่น Corynebacterium ค่ะ สำหรับการรักษานั้นจะเน้นไปที่การใช้ยาทาค่ะในกลุ่มยาทากลุ่ม อิริโทรไมซิน คลินดาไมซิน หรือยาทาเชื้อราหรือ azole antifungal drug ค่ะ แต่ในรายที่เป็นรุนแรงหรือเป็นบริเวณกว้างอาจจะพิจารณายารับประทานร่วมด้วยได้ค่ะภาวะผื่น Pitted Keratolysis หรือลักษณะผิวหนังบริเวณฝ่าเท้าเป็นหลุมๆนั้น ส่วนใหญ่ไม่ใช่ปัญหาที่รุนแรงอะไร แต่ในคนไข้บางคนที่เป็นมานานหรือเป็นเรื้อรังหรือเป็นบริเวณกว้าง อาจจะก่อความไม่สบายในการใช้ชีวิตประจำวันของคนไข้ได้ หรือบางทีอาจจะมีการรบกวนจากกลิ่นที่มีความผิดปกติ ถ้าสงสัยภาวะนี้รักษาเบื้องต้นด้วยตัวเองแล้วไม่ดีขึ้นแนะนำพบแพทย์เพื่อเข้าสู่การวินิจฉัยและรักษาต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ